สวัสดีครับ พัฒนันช่อง TECH ADOPT ครับสำหรับคลิปนี้จะมาคุยวิธีแก้ปัญหา Upload I S O ไฟล์นะครับ หรืออัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลด เอาไว้บน Data Store นะครับ ที่เจอ Error นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนที่พวกเราใช้ vSphere โดยไม่มี vCenter โดยไม่มี vCenter นะครับ เราจะสามารถเข้าไปที่ Data Store นะ เราสามารถที่จะเข้าไป Data Store แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปสร้างโฟลเดอร์นะภายใต้ Data Store นั้นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อ I S O file ไว้ใช่ไหมครับ สร้างไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะต้องเข้าเข้ามานะเราคลิกฝั่งนี้นะนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นะครับ ทีนี้ความต้องการเราคือต้องการอัปโหลด I S O file เนี่ยนะครับ ขึ้นไปไว้บน Data Store นะครับ พวกเราก็สามารถเลือกไฟล์และอัปโหลดขึ้นไปได้เลยถูกไหมนะครับ ตอนที่พวกเราใช้ vSphere แต่พอเรามี vCenter ปัญหาเกิดขึ้นก็คือพออัปโหลดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะ error แบบนี้ครับ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ ผมขยับตัวเองก่อนนะครับขอขยับตัวเองมาด้านนี้นะฮะนะสังเกตว่าเนี่ยนะครับ ผมมี error ตรงนี้นะครับเนี่ย error ตรงนี้ ครั้งแรกนะครับที่ทำการอัปโหลดนะครับ จะขึ้น error นะครับนี่ขึ้น error แบบนี้ ไม่รู้พวกเราเคยเจอหรือเปล่านะนะครับขึ้น error อย่างนี้มันก็บอกว่าเนี่ย upload operation fail เห็นไหมครับ ตรงนี้บอกว่า upload operation fail นะครับนะครับ พอผมเจอปัญหานี้ผมก็มาที่ detail แบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานั้นแบบที่แบบที่สั้นที่สุดที่ผมจะทำให้ดู คือให้พวกเราคลิกตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันจะรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มัน handle ที่เรา access ตอนนี้คือเซิร์ฟเวอร์จุดเก้าสองนะครับ ถ้าพวกเราอัปโหลดไม่ได้นะ แล้วมันขึ้น error ให้step ที่ หนึ่ง คือคลิก detail ตรงนี้อ่านก่อน พออ่านมาถึงตรงนี้เขาก็จะบอกว่า operation fail เพราะว่าอะไรนะครับ ให้เข้าใจ ให้เข้าใจเหตุผลนี้คืออะไรนะครับ มันมันคือเรื่องปัญหานี้คือเกิดจากจากการ trust certificate ก็คือ เอส เอส แอล นั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้าดีที่สุดถ้าเราซื้อ certificate ที่เป็น trust certificate ได้ ก็แนะนำให้ซื้อ trust certificate แต่ถ้าพวกเราไม่ได้ไปซื้อแล้วใช้ certificate ที่มากับ vSphere นะครับ เจอปัญหานี้ให้พวกเราคลิกตรงนี้ คลิก server ปึ้งนะครับ นะครับ คลิก server ปุ๊บนะครับ ในครั้งพอดีผมทำมาแล้ว ในครั้งแรกที่คิดมันนะครับที่ที่เลือกมันจะไม่ได้เข้ามาหน้านี้ มันจะเข้ามาหน้า มันจะเข้ามาหน้าแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลอง simulate ดูว่ามันจะได้ป่ะนะ สักครู่